ไอ้แค่เจอนะ
กด
บอกเลยบอกเลยว่ากด
อ่า มิติกดพอดีไปเจอไปสักหน่อย
กดแม่งเด็ด
ตื่นเต้นอะ
เอ้ย
มือสั่น
ห้ามมือไม้สั่นเอพอ
พี่ป่ายพี่เล่นดีๆอย่าไปชดประชันกันนะวันนี้
ครับ โอ้แม่งไม่น่าพลาดเลยว่ะ ดอมลุมเลย
คนรู้เรื่องนี่นั่งขับกิ๊กกักกิ๊กกักหมดแล้วตอนนี้
เดียวเน็ต
แมปหนึ่ง
เจ้าแข็งใครวะ
เดียวเน็ตเดียวเน็ตเดียวเน็ต
มีโลก
เออ
มีพารา มีซุปโนนินจาสไน
เจอพี่หมู
โอเค
เจอพี่หมูพี่พี่ป่าดเจอพี่หมู
เออเออ
นี้ใส่กันอะไรดีคะ
ใส่กันอะไร
เออ
ใส่กันตาย
กัน กันออโต้กับ
กันนินจาไหมนินจามันจะเป็น
กันไฟครับ อืมอืมกันออโต้กับกันไฟ
ซับไหมอ่ะ
ไม่ไม่น่าไม่น่าทีม
กันไฟเนาะ
support สามคนละ
กันไฟแล้วกันเนาะ
ไม่น่าซับ
แล้วก็
เออกันกันออโต้กับกันไฟ
กันสโตนนะคะ
เป็นไงกูแข่งอยู่
โอเค
กันสโตนด้วยนะ อย่าลืม
ครับผม
กันอะไรนะตัวโตนเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โต้นดิ
อันนี้ได้ครับ
พันเก้าเลยเหรอวะอ๋อเฉลี่ยพันหกเอ้ยพันเจ็ด
พี่ป่าดแบบสามใส่โฮลองเลยนะ
อ่ะครับ
ประชดประชันเหรอน้องทีม
เออผมช่วยฉัน
ไปทางไหนวะซ้ายใช่ปะ
ซ้ายขวา ซ้ายขวา
ไปตรงกลางไปตรงกลางไปตรงกลาง
ซ้ายซ้ายซ้าย
เออเออเออ
ออกกลางนะ
กลางครับพันเสียงแล้วเรา
เฮ้ยไอทีไปจริง
เออรอเฮียอะไรพี่
ไอสัตว์
เอาเรียบร้อยแตกเลย
ร้อย
คุณน้องมายืน
เหยียบแรงนะ
safe safe หน่อยครับ
ได้ค่ะแต่น้องวาง safety ไว้ให้นะคะ
จ้า
โอเคครับ คุณเจ้าอัลเฟรดเรียกเลยนะคะ
สิบวิวันเกิดนะ
เอ่ อยังยังก่อน
ที่บอลเกิดโอเคครับ
มันบัฟอีกทีนะคะ
เขาอยู่ฝั่งโน้นหมดเลยอ่ะ
สอง
สองหนึ่ง
ฟ้าอยู่นี่นะ
ฟ้า
โอเคสวย
เก็บฟ้าอยู่
ฟ้าเขียว
ฟ้าก่อนไปบนไปบน
จบเลยครับ
เขียวค่ะ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ได้เขียวกำลังไปสองค่ะ
โอเคครับ
มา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 
เขาได้บอลเลือดมันรู้สึกว่าเลือดไหล
โดนลาวาผลักนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่าเดินเยอะนะคุณน้อง
ไม่เชื่ออ๋อไม่เป็นไรยัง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 อย่าเพิ่งเฟด
ไอรีนคุณเดินนะคะกำลังขึ้นโซน
ตามติวหลังดิสพาราแล้ว
อ่ะเคเฟดได้ครับเฟดได้
โอ้โหแม่งโดนเฟียว่ะ คุณน้องแครี่อย่า
เพจค่ะ
โอเคสวย
ตกนะ
ตัวซุโมอยู่ทีมทีมออก
ค่ะ
อืม
ซุโมทีมไม่ออกซุโม
ลงไปลงไปครับลงไปลงไป
สี่วิบอลเกิดนะ
โอเคเดี๋ยวรอ
เอ้ยทำไมกูติดแข็งวะ
ดีละดีละดีละ ส่ง
ค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ใส่กลางมันบอก
ได้ละ
แยกนินจาโผล่มาทำไงคะนินจาค่ะนินจาจี้น้องค่ะ
ลงจับกลางอยู่ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมดึงเองไม่ตายไม่ตายไม่แรงไม่แรงคุณน้องไม่แรง
ไอสัตว์เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
นี่มา
บอลมันตก
ลงไปครับ
อ่า
นะ
กำลังกลับโซนนะคะ
ไหนวะดู
น้องเอสซีครับ
โอเคครับ
คุณน้องกันไฟแล้วเนาะ
บอลเสบอลเสเสริมครับ
กำลังค่ะ
ฮะ
ทูน่าให้แล้วนะ แปดวิบอลเกิดนะคะ แครี่อย่าตกนะ
โอเคคุณน้องเฟดได้เฟดนะ
โลกมันอยู่ตรงนี้นะ
เอานะคะ
ให้กลางแล้วเดี๋ยวรอ
ยิงสไน
ทูน่าคุณน้องละ
ตัวอะไรวะน่ะ
ดิสละ
เก็บอยู่เก็บ
ส่วนอะไรมาข้างหลังนะ
ผมตายครับ
อยู่
ได้ไหม ผมตายผมตาย
เราเราเก็บบอลอยู่แป๊บนึงนะ
นะแป๊บนึง ตัวอะไรวะนะอ๋อโลกเหรอยิงโลกให้อยู่โอเคโลกตาย
แป๊บก๊อปแป๊บก๊อปโอเค
เดือนค่ะ
ดีดดอ
ยิงซุปโนอยู่ซุปโนตายซุปโนตาย
ก๊อฟก๊อฟบอลเหลืองก๊อฟ
คุณจะเอาน้องเฟดต่อนะคะ
ครับ
ครับ จับแล้วครับ
บอลเหลืองตกบอลเหลือง
ตัวล่างมันตายตัวอะไรไม่รู้ตายหมด
รันบัฟค่ะ
ระวังโดนถอดของเด้อ
หลังตายหมดหลังตายหมด
ตายหมด
ตายหมดตายหมด
ไอรี่คุณเดือนค่ะ
ที่หมดแดง
ค่ะแปดวิบอลเกิดนะ
แปดแปดแปด
ลบไปครับ
แปดขอระยะได้ปะ
อะไร อะไร
อยู่
อยู่หน่อย
สามวิบอลเกิดนะ
ยิงซุปน้อยอยู่ซุปโนตาย
สามได้นะคะบอลแดงว่างขวา
สไนมาสไนมา
บอลว่างนะไปเอาบอลสามเลย
เข้าวอลเหลือง
ไอรี่คุณเดือนค่ะ
เสกผักไอโลกมันแล้ว
เฟดคุณเจ้านะคะ
ครับ
คุณเจ้ายิงมันฆ่ามัน
นี่ตายครับ
ครับแป๊บหนึ่งครับ
ยังก๊อฟยัง
ผม
มันตายแล้วครับขอบคุณค่ะ
ยังไม่ตาย
ครับผมไม่เห็นจอครับแป๊บหนึ่งครับ หมวกหลุดครับ
ไม่เห็นแต่ฆ่ามันได้ไปแล้วนะ
ครับ ยิง
ก๊อฟอีกที
โคตรโหดเลย
ซุปน้อยอยู่ครับ
มาเลยมาแล้วมา
สวยสวยสวย
โนตายตายเกิด
โอเค
ดีแล้วดีแล้ว
ครับ
ตกไม่ตกไม่ตกไม่ตกตกตก
สองวิบอลเกิด
ตายครับ
ตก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 เจ็บ
ตาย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 
ให้อีกทีนะคะ
พาราบอลเหลือง
โดนเฟียเก็บไม่ได้ว่ะ
มันมีนะ
ได้บอลเหลืองนะได้บอลเหลืองนะ
แลนกลางหน่อยแลนกลางหน่อย
โอเค
โดนเฟียเก็บไม่ได้
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงดึงดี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 
ไป
เจ้าค่ะ
ระวังระวังข้างในนะ
ดึงเข้าโซนพี่
ข้างในตาย
โอเคเลยนะครับ
แรงกลางนะ
สวยสวยขอบคุณค่ะ
ครับ
ซุปตาย ขี้เกียจวางแถบอะไม่วางได้ไหมอะ
โคตรชิว
เดี๋ยวค่ะ
แปดวิบอลเกิดนะ
เฟดนะคะ
มัน รอสามสองหนึ่งดีแล้วนะรอ
โอเค
ดีแล้วดีแล้ว
ไอรี่คุณเดือนค่ะ
เข้ามาครับเข้ามา
ทำฟิวล็อกแล้วทำฟิวล็อกแล้วล็อกตกล็อกตก
ตายแล้ว ซุปโนตายกูไปแล้วนะกันนะ
พาราตายครับ
ตายไอ้เหี้ยเอ้ย
รันบัฟนะ
ครับเบาได้เบาครับ
ซองนะคะ
ตาย อ่าโลกดกู
การหลังนะคุณน้องการหลัง
สนายอยู่ซ้ายนะ
เดี๋ยวเราสวย
คะแนนตาย
ทีมเอสพีที
เจ้าค่ะ
โลกมันจะขึ้นมา
ตายไปแล้ว
ฉลามไปละ สวยสิบวิบอลเกิดนะ
พาราตายครับ
ไอรี่คุณเดือนค่ะ
แรงกลางนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่เรานะ
เอ้ย
ไอรี่เจ้าค่ะ
คุณเจ้าดึงไหม
ไปทำไม
เหี้ย
ดึงแล้ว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 
ไม่ดึงไม่ดึงมาแล้ววัน
พาราตายครับ
มาตามคุณเจ้าแล้วนะคะ
ดึงแล้ว
โอเคโอเคครับ
ไอรี่คุณเดือนค่ะ
เปล่าดึงได้ไหมอ่ะ
ผมจับหมดนะจับหมดนะครับ
ดึงได้ไหมอ่ะตอน
แต้มสามพันหกนะคะ
ตอนโอเค
ดึงมานะ
ดึงมานี่
รันบัฟค่ะ
อ้าวปวดกูดีจังเลย
ทูน่าคุณเจ้าละ
อมตะคุณเจ้าค่ะ
จับหมดพี่จับโดนสโตนนะดิแล้วดิแล้วพี่เห็นได้เลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สไนมันอยู่นั่นนะบอกฉลามไปละ
กู
โอเคสวย
แปดวิบอลเกิด
ไอ้เหี้ยแล้วแบกโฮกูไอ้สัส
ทูน่าคุณเจ้า
กูสาเล่นแบบอยู่
ห้าวิบอลเกิด
พี่พลาแล้วก็
ครับ ไม่มีบัฟอะ
เย
สวย
้
อะไรก็ไม่รู้กูทำอะไรเนี่ย โทษโทษโทษ